ຕາດຟານ ເຫັນຮອດสายสลิงพุ่นน่ะ ป้าเบิ่งเอานะ ทั้งสูงทั้งเสียว ไปไปเลย แม่ยิ่งหนึ่งเดียวในทีมมื้อนี้ Hello สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พบกันอยู่ที่ตาดฟาน อีกหนึ่งตาดที่ว่าไผที่มักความงามและก็ความเสียวแล้วมาขี่สลิง ต้องมาแวะให้ได้เด้อตาดฟาน อยู่ปากซองบอละเวนเด้อ มาแวะได้ อยู่นี่นะนอกจากว่าจะเป็นจุดชมวิวแล้วเพิ่นยังมีขี่สลิงพร้อม แต่ว่าเฮามันคือสิบ่กล้าดอก เพราะว่ามันโคตรสูงเลย แบบเบิ่งเขาเจ้าโหนซื่อๆนะยังขนหัวลุกตาม แต่ว่าวิวน่ะงามได แล้วก็มีร้านกาแฟ กินซุ่มกินแซว คือแบบว่าวันพักหรือว่าวันบุญวันเทศกาลอีสังแบบนี้หั้นนะ เฮาก็แบบชวนหมู่ชวนคู่แล้วก็มานั่งกินนั่งซุมนะ อากาศมันเย็นเย็น แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกพร้อม แล้วก็หอมกาแฟ ป๊าด บ่มาปีปลายซุมเจ้า เปลี่ยนไป นั่น มามื้อนี้นั่นอากาศดีฝนบ่ตก คันถ้าหากว่าเรามาถึงมื้อฝนตกหั้นน่ะ เราจะแนมบ่เห็นน้ำตก เพราะว่ามันจะเป็นแบบแถวนี้น่ะมันจะเป็นแบบละอายน้ำ เป็นเป็นหมอกฝนน่ะเคยได้ยินบ่ มันจะเป็นแบบอุ้มทุ่มอุ้มทุ่มแนมหากันบ่เห็น แล้วก็จะบ่แนมเห็นน้ำตกจะได้ยินแต่เสียง แล้วเราก็จะถ่ายรูปแบบแบบอึมครึมแหน่ <laughs> นี่เตรียมพร้อมหรือยังอุปกรณ์ พู้นผู้บ่าว เป็นตาปลอดภัยอยู่ได้สุโต <laughs> มีแต่ผู้หล่อๆทีมงานมือไวใจกล้า พร้อมขี่สลิงหรือยัง <laughs> แผนที่ตามนี้เลยเด้อ ส่วนเฮาน่ะมือซ้าใจอ่อน บ่หาญขี่ จุดปล่อยสลิง ตึ๊ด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 ไปตามพูน เฮาน่ะเบิ่งอยู่นี่เอากระโทย แนมเห็นภูอยู่ฟากนั่นพร้อม และที่สำคัญก็คือได้เห็นน้ำตกงามๆ เห็นฮอดสายสลิงพุ่นน่ะ ป้าเบิ่งเอานะ ทั้งสูงทั้งเสียว แต่ก็เป็นตาลองเนาะ นี่ The Gang <laughs> Safety first ต้องใส่อุปกรณ์ก่อนเนาะ ใส่ safety ก่อน ใส่หมวก ใส่หยัง หลังจากนั้นก็จึงค่อยเกียมกล้อง โอ้ยเต้นแล้วเสียวแทนเด้อซุโต ทางนี้น่ะตื่นเต้นนะขนลุกแทนละ เมื่อกี้นี้ซุมเฮาก็ไปพ้อกันอยู่ตัดเยื้องเมื่อกี้นี้หั้นนะโอ้ยแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นกล้าเฮาบ่กล้า <laughs> ขนาดว่าเบิ่งซื่อๆนี่นะ เบิ่งเพิ่นกำลังเกียมโตซื่อๆนี่นะ เฮานั้นเสียวท่าละ แต่ว่าเนาะเทื่อหนึ่งในชีวิตมันก็เป็นตาลองได แต่ว่าเฮามาตาดฟานหลายเทื่อแล้วเฮาคือยังเฮาคือยังบ่หาญลองอยู่ ตอนนี้ไกด์เพิ่นกำลังสาธิตการใส่ safety แบบเพื่อเหตุฉุกเฉินอย่างประมาณนี้นะ <laughs>
ไม่ได้นะ ข้างหน้าคือไป ตีนะ เบรกเวลาที่เราไปมือขวาจับเชือก มือซ้ายวางบน ไม่ต้องกำนะ วางไว้เฉยนะจะเบรกแค่สไลด์มาแล้วกดลง
ຕາມນັ້ນเด้อ ตามนั้นเด้อ ເຄີຍຂີ່ສະລິງເທື່ອດຽວ ແຕ່ວ່າບໍ່ຈື່ແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ໄປຫຼິ້ນນຳກັບຍລປາຢູ່ອຸດົມໄຊ ແລ້ວລືມແລ້ວ ລືມແລ້ວ ລືມວິທີໃຊ້ແລ້ວ ລອງກ່ອນ ລອງກ່ອນ ตอนนี้ລອງ ລອງ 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 ວູ້ ໄປແລ້ວ ໂອ້ ໃກ້ໄປກ່ອນ ໄປຖ່າຍຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ ນີ້ ເພິ່ນມານຳກັນສີ່ຄົນເນາະ ໄປ ໄປເລີຍ ນີ້
เก่งแต่ว่า
ถ่ายຮູບພ້ອມ ປ້າດ ຈຸໂຕ
ใจถึงนะ
ອູ້
เยี่ยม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 
ມື້ນີ້ນັ້ນກອງເຊຍຫຼາຍ
ตบคุณผู้หญิงเฮานี่ดอก
ໆ ໄປ
ไปแต่ละคู่ มันจะเป็นจะไปขับเครื่องบินได้
ແມ່ຍິງໜຶ່ງດຽວໃນທີມມື້ນີ້ ສູ້ໆໄດ້ຍິງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ໄປຟຣີຍັງບໍ່ເອົາ ບໍ່ ຟຣີກໍບໍ່ເອົາ.
ຄວາມດັນຂຶ້ນກ່ອນລົງອີກເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຫົວໃຈຫ່ຽວເຫ່ຍຄັກໆ.
ໄປ ໂອ້ຍ ໜາວແທນເດ້. ພຸ້ນລະ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະຂີ່ສະລິງກັບມາເນາະ ຂານັ້ນນະ ເຫັນບໍ່?
ເປັນລອບ ລອບ ລອບວົງເລີຍເດ້ ໄດ້ໄປພຸ້ນ.
ອຸ້ຍ ແຕ່ວ່າຢູ່ໄກເນາະ ຂານັ້ນນະ ໜ້າຈະບໍ່ເຫັນ.
ຕາຍ.
ບາຍບາຍ ຈຸບລາແດ່ ບາຍບາຍ ແລ້ວພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ.